ผักเขาเนี่ย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าน้าอาและท่านผู้ชม ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้ผม สิมากิน ไข่ห่างหังนะครับไข่ห่างหัง ไข่ห่างหังไข่เน่านะครับไข่ที่มันบ่ฟักเด้อครับเด้อ หน่วยสิกิน เหม็นบักคักเลยนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่แต่ผมเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็สอนเนาะว่าอย่าไปกินมันขี้มึนขี้ดื้อว่าซั่นนะ เพิ่นก็บอกมา มันของแซ่บเนาะแต่ผมว่าผู้เฒ่าตั๋วบ่ก็บ่รู้เด้อครับ ผักแกล้มมื้อนี้ ก็จะมีเนี่ยครับ ผักกาดครับผักกาดเกาหลีเนี่ยครับนี่ครับ แล้วก็มีใบสะแหน่ ใบสะระแหน่นะครับ ใบใหญ่ๆคือเก่า แล้วก็ใบงาครับ ใบงา ก็มีต้นหอมครับนี่ต้นหอม มีบ่หลายครับตรงนี้ แล้วก็นี่ครับ บักพริก น้ำจิ้มซีฟู้ดครับน้ำจิ้ม ซีฟู้ด ครับผมก็ฝากติดตามช่องของผมนะครับ แบงค์ ใบบาง Channel นะครับเด้อ เอาละครับผมก็บ่เว้าหลายแล้วก็สิกินให้ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าน้าอาเบิ่งเลยนะครับ แซ่บครับ แซ่บครับ นี่ครับใบงาซีฟู้ด ตามด้วยผักสะระแหน่ บรรยากาศยามแลงคือเก่าครับ นี่เป็นเวลา8 ทุ่ม 1แล้ว แต่ว่ายังแจ้งอยู่ครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวแล้วนะครับเนี่ย จิ้มซีฟู้ด จิ้มจิ้มจิ้ม ผักเขาเนี่ย แซ่บคักแซ่บแน่ น้ำมันก็ไหล หมาก็อยากกินนะครับข้างๆ บักแม็กกี้ นี่ครับเนี่ยเห็นบ่หน่วยดาวดำจังซี่ โอ้กินนี่แห้งขนาดครับ ความนงมันนี่ กินนี่ฉุน ผมเชื่อได้ว่าหลายคนเนี่ย เคยได้ยินคำนี้ว่าอย่าไปกินเด้อใครหากินแล้วมันจะมึนนะครับ อันนี้ผมก็บ่ค่อยเชื่อปานใดดอก <coughs> ขออภัยครับ น้ำจิ้มนี่เผ็ดอีหลี แต่ว่าก็ กินได้คือเก่าครับตามเลยบักพริก แมงวันนะ ครับน้ำวุ้นบักพร้าวคือเก่า กับน้ำแข็งแก้วใหญ่ๆ เป็นน้ำวุ้นนะ สิกินเบิดบ่ก็บ่ฮู้นะครับมันหลายฟองมาก10กว่าฟองได้ครับ คำนี้ กินแห้งครับเบิ่ง ขึ้นฮอดดังครับพี่น้อง โอ้เข้าไปในต้นหอมครับ กินฉุนต้นหอมมาตัดกันพอดีกับกินเนี่ย มันเหม็นไหมครับ ข้างล่างเนี่ย เป็นเขานะครับ เขา มันมีเสียงเครื่องโรงงานข้างๆโรงงานผม รบกวนเสียงแหน่จักหน่อย ใบงา ตามเลยบอกพี่ครับ โอ้แซ่บคักแซ่บแน่ จิ้มจิ้ม สะระแหน่ใบใหญ่ๆ บรรยากาศดีครับอีหลีครับเมืองลมเห็นบ่ข้างหลังต้นไม้เบิ่งต้นไม้โลด ลมเย็นห่วยๆ ถ้ามีอู่ผูกนอนนี่โอ้คักขนาด คือว่าเนาะครับกินไข่มันก็แค้นแหน่ต้องกินน้ำรองคอแหน่จักหน่อยครับ พริก ไข่ จิ้มจิ้ม ผักกาดยักษ์ กรอบหวาน ปานกินแตงกวาครับ มันจะบ่คือ ผักกาดบ้านเราเด้อเห็นบ่ มันตัวนี้เลย หัวเดียวเนี่ยโอ้เกือบกิโลพุ่นนะครับ บ้านเรานี่โอ้บ่จืดๆอันนี้เนี่ยหวานครับ กรอบ ร้านมื้อนี้คนเกาหลีนิยมไปเฮ็ดกิมจินะครับเด้อ มื้อหลังผมเฮ็ดให้จะมากินกิมจิให้เบิ่ง จีเกาหลี ใบงา ห่อนะห่อ ใส่พริกเข้าไปจักหน่อยหนึ่ง คักอีหลีอะ เนื้อสีจั่งซี้นี่ กินจะบ่แห้งปานไหนครับ ถ้าเป็นสีจั่งซี้นี่โอ้ยบ่อยากพากกินมันเนี่ย คักขนาด ตำด้วยบักพริกเด้อ ลงเลย ใบเดียวนี่ครับใบเดียว ข้างหลังกับหมาน่ะ ครับ มีแห้งครับ นี่ กินนงๆ พริก ใส่หน่อยเลย ธนาคาร ผักนี่ก็ใหญ่นี่ก็ใหญ่ อันนี้สิกับเผ็ดเด้อครับพริกนี่ ตัก เพิ่มแม็กกี้ อยากออกกล้องครับพี่น้อง จะให้มันลองเบิ่งจักชิ้นมันจะกินบ่ น้องแม็กกี้ กินเบิ่ง รู้เบิ่งมันกินครับ ได้แล้วหนีแล้ว เห็นคนกินก็อยากกินตาม ภาษาหมานะครับ กินนี่นงเนี่ย เห็นเนาะครับคำว่าแนวไหนมันเหม็นแสบปลาแดก มันเหม็นแห้งแสบคือไข่เขากันไข่มันไข่เขาขอโทษ ไข่ห่างๆ เหม็นๆนี่แสบ ผมขอเป็นหน่วยสุดท้ายเด้อเนี่ย โอ้กินไข่เนาะคือว่าแหละมันอืดมันอิ่มเร็วนะครับเนาะ นะมื้อนี้ผมก็ อยากมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง กับเมนูไข่ห่างๆ หากินยากนะ ให้มันดีครับพี่น้องใหญ่ไม่อิ่ม เนื้อแล้ว ขอไปครับเกี่ยวมันเป็นม่วงอ่ะ แค่ธรรมดาครับ ครับผมก็ขอฝากคลิปประมาณเท่านี้นะครับเด้อ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะครับเนาะ ผมก็เฮ็ดเพิ่งคลิปเฮ็ดแรก2คลิปก็ยัง บ่ทันเก่งนะครับผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ถ้ามีคนติดตามผมผมก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตาม คนใหม่ที่เขามาเบิ่งก็ติดตามให้ผมเลยนะครับ เนี่ยครับผมมีเฮ็ดคลิปเกี่ยวการกินต่อไปเฮ็ดการเที่ยวการหยังนะครับเด้อ ขอบคุณสู่ทุกคนที่มารับชมนะครับเด้อขอบคุณครับ